พากันตั้งใจ ฟังธรรมเทศนา <coughs> ซึ่งวันนี้ จะได้อธิบาย อนุสติข้อที่6ที่ว่าเทวตานุสติ เป็นกรรมฐานชนิดหนึ่ง ซึ่งจะต้องระลึกถึง คำว่าเทวตานุสติ ระลึกถึงธรรม อันทำบุคคล ให้เป็นเทวดา เป็นของ ควรระลึกคิดถึงมากทีเดียว คนเราทุกคน ก็อยาก จะดี อยากจะเป็นคน หรือ อยากจะเป็นเทวดา หรืออยาก เป็น อินทร์เป็นพรหม <coughs> หรืออยากจะบริสุทธิ์ พ้นจากทุกข์ มันต้องปรารถนา ทุกคนด้วยกัน เหตุนั้น เพียงในมนุษย์สมบัติ ก็นับว่าดีโขแล้ว ซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะทำมนุษย์ อันนี้แหละ ที่จะทำให้เป็นเทวดา ไม่เป็นอินทร์เป็นพรหมต่อไป มนุษย์เป็นสมบัติ มีอวัยวะครบ ถ้วนบริบูรณ์ <coughs> ไม่เสียสติป่าใบ เสียจริตผิดมนุษย์ นับว่าดีอยู่แล้ว คอยตั้งหลักฐาน มนุษย์นี้ละไว้ ให้มันคง มนุษยธรรม คืออะไร ได้แก่เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้ว ไม่ใช่เป็นมนุษย์ทีเดียว เป็นมนุษย์แต่ชื่อหรือ ได้มนุษย์สมบัติเฉยๆแต่คุณธรรมที่จะเป็นมนุษย์ มันยังมีมาก <coughs> คือมีเอ็นดูเมตตาปรารถนาหวังดี ต่อกันและกัน นี่เป็นพื้นเบื้องต้น แล้วมีกตัญญู กตเวทีต่อกัน รู้จัก คุณของกันและกัน ตอบแทนบุญคุณ ของกัน นี้เป็นพื้นฐาน ของมนุษย์คนเรา ถ้าหากไม่มีเมตตาหวังดีต่อกันแล้ว มันก็ ไม่ผิดแปลก จากสัตว์ ที่ได้ชาดอก เอาแต่ได้ เอาแต่ดี เอาแต่ประโยชน์ ส่วนตัว ไม่คิดถึงความทุกข์ความเดือดร้อน ของคนอื่น ก็อย่างสัตว์ทั่วๆไป มันมีเมตตาปราณีอะไรแก่กันและกัน เห็นมนุษย์ ยังมีพื้นฐานสมบัติ ของความเป็นมนุษย์ แต่ยังไม่มีคุณธรรม ที่จะเป็นมนุษย์ มีเมตตากรุณาต่อกันและกัน สงเคราะห์ สงหาซึ่งกันและกัน ถ้ามีการสงเคราะห์ สงหาอย่าง วัวควายนั้น มันเกิดมา แล้วก็มี ก็เติบโตขึ้นมา คือเมื่อเกิด ขึ้นมาก็มีแต่ ไม่มีแม่ ของมันเลี้ยง อัน พ่อ มันไม่ทราบว่าไปไหน ต่อไปแล้ว แม่เลี้ยงโต โดยลำดับ แม่เลี้ยง โดยสัญชาตญาณของมัน รักและเอ็นดูซึ่งกันและกัน แต่เราเติบโต มันก็ลืมไปหมด ไม่ทราบว่าใคร เป็นพ่อ ใครเป็นแม่ เป็นลูกเป็นเต้า ของกันและกัน สงเคราะห์สงหากันไม่มี นั่นแหละ ที่เรียกว่า มันไม่มี มนุษยธรรม ส่วนคนเรา ไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าหากเป็นอย่างนั้นก็เป็นสัตว์ ที่ได้ฌานไปที หากคนเรายังมีเมตตา ปราณี โอบอ้อมอารีซึ่งกันและกัน หวังความสุขความเจริญต่อกันและกัน ยังมีมนุษยธรรมอยู่บ้าง นอกจากมนุษยธรรมอันนี้แล้ว ก็มีศีลห้าเป็นเครื่องอยู่ ศีลห้าสำหรับ ปกปักรักษามนุษย์ให้เจริญต่อไป เว้นจากฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดมิจฉาจารกล่าวโกหก มุสาวาท ดื่มสุราเมรัย มนุษย์จะอยู่ด้วยกัน เป็นผาสุก ก็เพราะมีศีลห้านี่เท่านั้น ชุมชนใดไม่มีศีลห้า ก็เป็นสัตว์ไปละสิ ชุมชนใด ถ้ามีศีลห้าเป็นเครื่องปกปักรักษา คุ้มครองอยู่ ก็ค่อยเจริญ งอกงามขึ้นมา ศีลห้านี่เท่านั้นแหละ ที่จะรักษามนุษย์ ให้เจริญ ศีลห้าไม่มีก็นับวันแต่จะเสื่อมลงไป มีแต่คิดอิจฉามีแต่ เบียดเบียน พยาบาท จอง อาฆาตจองล้างจองผลาญ ซึ่งกันและกัน กฎหมายบ้านเมือง ซึ่งท่านตราออกมาเป็นพระราชบัญญัติ ล้วนแต่อนุโลม ตามศีลห้านี้ทั้งนั้น <coughs> ลองคิดดูเถิด กฎหมายซึ่งออก จากมาตรานั้น ต้องมีศีลห้าอยู่ทั้งนั้น ศีลห้านี้ เป็นพื้นฐานของ ชาวโลก โลกมีศีลห้า แต่ไหนแต่ไรมา เพราะมันเป็นพื้นฐาน ของชาวโลก ก่อนพระพุทธเจ้ายังไม่เกิดก็มีอยู่อย่างนั้น เหตุนั้นพระพุทธเจ้า มันเกิดขึ้นมา แล้วอนุมัติ อุบัติขึ้นมาแล้วจึงสอนศีลห้านั้น อนุโลมตาม มันเป็นของมีอยู่แต่ก่อน สอนอะไรอะไรก็สอนศีลห้านี้เป็นเบื้องต้น ถ้าศีลห้าประการนี้ เป็นเหตุให้อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจาก อุปัทวะอันตราย นี่เป็นเบื้องต้น ที่จะเป็นเทวดาต้อง เป็นมนุษย์เสียก่อน เหตุนั้นท่านจึงเรียกว่า มนุษย์โส เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ แล้วจึงค่อย เป็น มนุษย์เทโวต่อไป ถ้าไม่เป็นมนุษย์โส มนุษย์เทโวก็เป็นไม่ได้ที่จะเป็นมนุษย์เทโว ได้ก็ต้องมีธรรมะ เป็นเครื่องอยู่ เหมือนกัน กับ พวกพ่อค้าแม่ค้า ถ้าค้าขายเขาก็เรียกว่า พ่อค้าแม่ค้า ถ้าทำไร่ทำนาเขาก็เรียกว่า ชาวไร่ชาวนา ถ้าทำราชการเขาก็เรียกว่า ข้าราชการ ธรรมะนั้น ธรรมะนั่นแหละ ที่จะเป็นเทวดาได้ ก็เพราะ ธรรมะนั้น คือหิริ ความละอายแก่ใจ โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป นี่เป็นข้อสำคัญ มีความละอายบาปกลัวต่อบาป ทำชั่วทุกประการ ลึกได้อยู่เสมอเสมอ กลัวอยู่เสมอ กลัวความชั่วอันนั้น หิริคือความละอาย ต่อบาปกลัวต่อบาปอันนั้น ทำทางกายก็ดี ทำทางวาจาก็ดี ทางน้ำใจก็ดี แม้แต่คิดนึกเฉยๆว่า จะทำความชั่วเป็นต้นว่าคิดจะขโมยของเขา คิดละอายขึ้นมาในใจ กลัวและ ละอาย แล้ว ทั้งที่ไม่มีใครรู้ในใครเห็น แต่ตัวเอง รู้เอง รู้ตัวเองอยู่ ละอายต่อบาป ไม่กล้าทำ นั่นนี้เรียกว่าหิริโอตตัปปะ ถ้าไม่มีโอตตัปปะ อยู่แล้วนั้น จะทำชั่วที่ไหน ได้ ทุกคนก็ต้องละอาย เกรงกลัวอย่างนั้น อยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่สอนคนเดียว พระพุทธเจ้า ไม่ได้สอน คนคนเดียวแต่สอนทั่วไปหมด ทุกคน หากมีอย่างนั้นแหละอยู่แล้ว มีโอตตัปปะอยู่อย่างนั้น แล้วจะทำความชั่วที่ไหน มีโอตตัปปะ นี่แหละ เป็นพื้นฐาน ของศีลห้า เป็นต้นตอของศีลห้า ศีลแปดศีล10หรือศีล227ก็ให้โอตตัปปะ สองตัวเท่านั้นแหละ เห็นตัวจิตของตน เห็นความนึกคิด เรื่องจิตของตน นึกคิด แล้วก็กลัวบาป ละอายบาป เมื่อมันก็จะทำความชั่วได้ที่ไหน ศีล มันก็บริสุทธิ์เท่านั้นแหละที่ อันนี้ มันก็เรียกว่าธรรมที่ทำให้เป็นเทวดา คล้ายๆกับ ธรรมบุคคล เป็นเทวดา นั่นที่จริง ธรรมไม่มีตนมีตัว เป็นนามธรรม ธรรมคนเรานี่แหละ ตั้งสติรู้จัก จิตของตนนี่แหละ คิดนึกนั่นแหละ งดเว้นได้นั่นแหละ นี่แหละเป็นธรรม ธรรมอยู่ในตัวของเรา ไม่ใช่ที่อื่น คล้ายๆกับธรรมะ จะมาดัดแปลงแก้ไขตัว ของเราให้เป็นเทวบุตร เทวดาอย่างนั้น อย่างนี้ไม่ใช่ ท่านพูดเฉยๆหรอก พูดอุปมาอุปไมยเฉยๆ เหมือนกับเรา ค้าขาย ค้าขายก็คือคนทำ คือคนไปค้าไปขาย ไม่ใช่การค้าขาย ทำให้คน เป็นพ่อค้าแม่ค้า เราเป็นคนทำต่างหาก จึงค่อย เป็น อันนี้ก็เหมือนกันหิริโอตตัปปะ เราระลึกขึ้นมาได้ เราเห็นใจของตนอยู่เสมอ จึงมีหิริโอตตัปปะ ศีลห้าศีลแปด ศีล10ศีล227สมบูรณ์บริบูรณ์หมดทุกอย่าง เป็นเทวธรรม ท่านจึงว่าหิริโอตตัปปะ สัมปันนาสุกาธรรมา ธรรมาหิตา จะเทว สมุจจติ เทวธรรม หิริโอตตัปปะเท่านั้นทำ ตนให้เป็นเทวดา คนเราถ้าอยากดีขึ้นไป ถ้าเป็นมนุษย์แล้วอยากเป็นเทวดา มีคุณธรรมอย่างนี้จึงจะเป็นเทวดาได้ อยากดีอยากเป็นเทวดา แต่ไม่มีคุณธรรม มันเป็นไปไม่ได้ เหตุนั้น คุณธรรมนั้นจึงควรที่จะให้มีในตนของตน ถ้ามีขึ้นแล้ว ก็ให้เจริญงอกงามขึ้น ถ้ามันไม่มีก็ ให้มีขึ้นมา มีแล้วก็ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อาจสามารถให้มี หิริโอตตัปปะได้ รักษาศีลห้าศีลแปดศีล227อาจเป็นพรหมได้ เรียกว่าพรหมจรรย์ รักษาศีลแปดคือรักษาพรหมจรรย์ คือธรรมของพรหมนั่นเอง รักษาศีล10ศีล227เรียกว่าพรหมจรรย์โดยแท้ ก็หิริโอตตัปปะนั่นเอง มันหากเป็นไปโดยลำดับ เพราะฉะนั้นควรที่จะรักษา ควรที่ จะระลึก คิดถึงธรรมอันที่ทำให้เป็นเทวดา อยู่เสมอเสมอ ก็จะเป็นอนุสติ รักษาตน ได้อยู่ด้วยความสงบ ก็จะไม่เป็นไปเพื่อความ กำเริบวุ่นวาย ได้ความสุข ตาม ความสบาย ตลอดเวลา เอาละ วิธีนั่งภาวนา เอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งตัวให้ตรง แล้วกำหนดลงที่ กายของเรานี่แหละ ไม่กำหนดส่งไปในที่อื่น ภาวนากำหนดเอาธรรมะที่ทำให้เป็นเทวดาเป็นเครื่องระลึก ไว้ที่ตรงจิต จิตในที่นี้หมายความว่า ความคิด ความนึก เอาไว้ตรงนั้นแหละ ให้มันคิดมันนึกแต่เทวตานุสติอย่างเดียว ไม่ต้องไปคิดนึกในที่อื่น เมื่อมันนึกอยู่อย่างนั้น จิตมันจะรวม อยู่ในที่นั้นแหละ การที่จิตรวมอยู่ในที่เดียวนั้นแหละ เรียกว่าเอกคตาจิต จิตเป็นอันเดียว จิตอันเดียวนั่นมันจะต้องทำแล้วแล้วเรา มันส่งออกไป ต้องดึง ให้กลับเข้ามาสู่ที่นั่นแหละ นานนักเข้ามันก็เชื่องเข้า เย็นลงเย็นลงสงบลงไป ค่อยอยู่ในโอวาท ที่จริงจิตกับใจก็อันเดียวกันนั่นแหละ สมมติพูดให้เข้าใจเฉยๆนี่แหละ ถ้าพูดถึงเรื่องจิตก็พูด ถึงเรื่องใจ อันเดียวกันนั่นแหละ ทั่วไป ทั่วทุกแห่งที่ท่าน อธิบายไว้ อย่างนั้นทั้งหมด ที่เรียกว่า จิตตังอภัสวัง อคันตุเกงเกเสหิ จิตเป็นของอภัสสร เลื่อมอยู่ตลอดเวลา อาคันตุกะกิเลสต่างหาก เป็นของจรมา ดังนั้นจึงเรียกว่า จิต มโนภุพังขมาธมา ทำทั้งหลายในใจทั้งก่อน มโนเศรษฐามโนมายา ถึงพร้อม ด้วยธรรมทั้งหลาย เกิดขึ้นที่ใจถึงพร้อมเกิดขึ้นที่ใจ อันนั้นท่านเรียกว่าใจ ที่จริงจิตและใจนี่ว่าอันเดียวกัน แต่ในที่นี้พูดใจเป็นอันหนึ่ง คืออันเดียว ไม่มีสงสัยคิดนึกอะไรต่างๆอยู่เฉยๆอันนั้นอันเดียว แต่รู้สึกตัวของมันเอง นั่นเรียกว่าใจ ในที่นั้นมันต้องรวม ไปจากจิตเสียก่อน จิตรวมเข้ามาเป็นหนึ่ง มาแล้วเป็นเอกตาลม มันอยู่ในอารมณ์อันเดียว เมื่อรวม เป็นอารมณ์อันเดียวแล้ว มันจะรวมลงไปเป็นเอกตาจิต เอกตาจิตนั่นแหละเรียกว่าใจเดิม เอกตาจิตนี่เรียกว่าอัปปนาสมาธิก็ใช่ พูดไปมากมันก็จะยืดยาวไปใน ไป ตอนนั้นขอให้ตั้งสติ อันเดียวนี่แหละ การฝึกหัดสมาธิภาวนา ก็คือ ตั้งสติอันเดียวนี่เอง ไม่มีอะไรหรอก ให้รู้ตัวอยู่เสมอเสมอ มันคิดมันนึกอะไรก็ให้รู้ตัวอยู่เสมอ ยิ่งรู้ตัวชัดเจนเข้า มันก็ยิ่งเป็นเอกตาลม นั่นแหละตัวสมาธิ อย่าไปอยากรู้นั้นเห็นนี้อะไรต่างๆมากมาย ไม่จริงหรอกรู้ก็ไม่จริง ท่านรู้อันนี้ เป็นของจริง คือมันรู้จิต รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้จิต ไปรู้ไปเห็น ชั้นฟ้าสวรรค์ ไปเห็นวิมานเงินวิมานทอง ไปเห็นแสงสว่างหรือว่าแสงสว่างจ้า อยู่ก็ตามเถิด ถ้ามันไม่ สามารถจะทำให้ใจของเราบริสุทธิ์ได้ หรอก เห็นจิตของเรานี่แหละ มันคิด ชั่ว คิดหยาบคิดละเอียด กระทั่งมันวุ่นวี่วุ่นวาย จนกระทั่ง มันรัวมันวางลง เป็นอยู่เฉยๆเป็นอยู่เสมอเสมอแล้ว มันก็วางลงไป มันรวมลงไปเป็นเอกตาลม มันหมดเสียแล้ว มันคิด นั่นแหละมันเป็นเหตุให้ วุ่นวาย เป็นเหตุให้กระซับกระส่าย เป็นเหตุให้เดือดร้อน มันเดือดร้อนก็คือว่า มัน ตกนรกนั่นแหละสิ มันอยู่ตรงนั้นแหละนรก ครั้นมันเย็นลงไปแล้ว มันก็สวรรค์ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องหา ที่อื่นไกล พบแล้วแหละนรกสวรรค์ เห็นจิตของตนเท่านั้นแหละ เป็นอันว่าใช้ได้ เราหัดทุกวี่ทุกวัน ก็หัดเพื่อ ให้เห็นจิตนี่แหละ เมื่อเห็นจิตแล้วกำหนด ใน ให้รู้เรื่องของจิต จิตมันก็แน่วแน่ลงไป จนกระทั่งมันวางอารมณ์ทั้งหมด สิ่งภายนอกวางหมด มาตั้งอยู่เอกัคตารมณ์ เท่านี้แหละ หัดสมาธิภาวนา เรียกว่าภาวนาทำสมาธิ ถ้าหากว่า มารวมเข้าแล้ว มันถอนออกมา มันก็ต้องรู้เท่า รู้เรื่องอยู่ดีๆนี่แหละ มันคิดอะไรมันก็ต้องรู้เรื่อง รู้เท่าอยู่ดีๆต้องหัดอีก เข้าไป อย่างนั้นอีก มันเข้าไปถึงบ่อยๆมันออกมาแล้ว มันหัก ว่าของเก่า เหตุนั้น จึงว่าต้องหัดมากๆ